ครับผมวันนี้ ร้านนัดออโต้ฟิล์มมีฟิล์มเซรามิกตัวใหม่มานำเสนอนะครับ ตัวนี้จะติดเป็น เอ็ม ที ซี ฟิล์มเซรามิกนะครับ คันนี้บานหน้าจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้างจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ นี่ครับกระบะปกติติดนี้จะไม่ค่อยทึบนะครับ ตัวนี้จะทึบหน่อย รอบคันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ให้ค่ากันร้อนสูงนะครับ เก้าสิบ บวกนะครับ ตัวนี้ นี่ครับโอ้โหความทึบ เดี๋ยวดูภายในกันนะครับ นี่ด้านในครับ จะจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนบานหน้านะครับ จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฟิล์มจะออกไปโทนสี อ่า สีชาคล้ายๆแว่นเลแบนนะครับ ตัวนี้ สีเหมือนสมจริงครับ ไม่หลอกตา ไม่ออกสีแดง ไม่ออกสีชาแดงๆนะครับ เหมาะสมสำหรับคนที่ชอบในโทนแบบนี้นะครับ ตัวนี้ให้ค่ากันร้อนดีนะครับ ตัวนี้แนะนำครับ ราคาก็ ประมาณหนึ่งครับ เพราะว่าให้สมมันก็ จะแพงนิดนึง ราคาเดี๋ยวผมแปะรูปไว้ใต้คลิปนะครับ ร้านนัดออโต้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ